เจ้านาย
ฉันเจ้านายเธอไม่ใช่เขา
โอ้อุ๊ย
ไวยพจน์
เข้าห้องน้ำอยู่ครับเข้าห้องน้ำอยู่
สวัสดีค่ะคุณ
ปัทมน
ปัทมน
เมื่อกี้เธอเรียกใครว่าเจ้านาย
เรียกคุณผู้ชายค่ะ
นี่ขี้ข้าฉัน
ใครขี้ข้าเธอ ตำแหน่งเธอกับฉันอะเท่ากันโดนประธานเลยไหม สองคน แม้ตอนที่
แต่ก่อนฉันไม่มีผม
เธอไปโกนหัวประชดฉันไง
อ๋อ
ปวดฉี่เหรอคะหรือไง
ใช่ใช่ใช่
คุณพิธานคะนั่งไหนดีอะคะ
ถ้าคุณไม่มีโต๊ะแล้วก็ มานั่งในใจผมครับ
ก็ไม่รู้สินะ คนเป็นปอดบัวแป๊บเดียวก็ตาย
นี่ใคร